รุ่นพี่ไปรังแกรุ่นน้องนะคะรุ่นพี่ป
อืม
สี่ รุ่นน้องป หนึ่ง
หืม
รุ่นพี่ป สี่ เอากรรไกรไปกล้อนผมรุ่นน้องป หนึ่ง
ฮะ
แล้วน้องเป็นเด็กผู้หญิงกล้อนจนสั้นเลยอะค่ะติดหนังหัวเลยอะค่ะสุดท้ายต้องให้ช่างเสริมสวยช่างตัดผมแก้ผมให้ดูคลิปนี้ค่ะ
อืม อืม
จับเวลาไว้ มีสองคน
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
เขาจับแล้วเขาเอาอะไรตัดลูก
เอากรรไกร
แล้วเขาตีหนูไหม
ไม่
เขาสาเหตุที่เขาตัดผมหนูนี่เพราะอะไร
บ่คนบ่เคยรู้จักกันบ่เคยเล่นนำกัน
อืม
ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเล่นด้วย
เอาแล้วตัดทำไม
ไปเจอกันในห้องน้ำของโรงเรียนแกล้งน้อง
ผู้ชายหรือผู้หญิง เขาจับแล้วเขาเอาอะไรตัด
เอากรรไกรกล้อนผมน้องเลย
โอ้ย นี่ตัดแบบขั้นบันไดเลยนะเนี่ย
แล้วเขาตีหนู
ใช่แล้วคือการตัดผมแบบนี้
เขา สาเหตุที่เขาตัดผมหนูนี่เพราะอะไร
แก้ทรงอ่ะต่อให้แก้ทรงยังไงมันก็จะไม่ได้ออกมาเป็นทรงของเด็กผู้หญิงอะค่ะแต่ก็ยังดีกว่าผมแหว่งๆแบบนี้เป็นโรงเรียนใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ก็เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยอะค่ะเอามาโพสต์ผ่านทางแอปพลิเคชัน
เขาจับแล้วเขาเอาอะไรตัดลูก
TikTok เนี่ย
ครับ
คือตอนที่กล้อนผมแหว่งๆพอตัดผมออกมาก็เป็นทรงแบบเหมือนรองทรงป่ะ
เหมือนลองทรงสูง
รองทรงสูงเนื่องจากว่าตัวที่น้องโดนตัดอะไอจุดที่มันสั้นสุดคือติดหนังหัวอะไรไง
เออ มันก็ต้องแก้แบบเนี้ย
มันได้แค่นี้เป็นทรงแบบผมไม่แหว่งแต่ก็จะเป็นทรงที่ไม่ใช่เด็กผู้หญิงอะ
เออ ครับ เออ
แต่ไม่เป็นไรลูกนะ
เดี๋ยวก็ยาว
เดี๋ยวอีกไม่เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ยาวลูก
เออเออ
ยาวเดี๋ยวสวยกว่าเดิมแน่ๆเลย
ครับ
แต่ว่าตัวของเจ้าของร้านก็เห็นแบบนี้เขาเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับแฮชแท็กสงสารน้องให้ภาพเล่าเรื่องกันไปสมาชิก TikTok พอเห็นคลิปนี้ก็มาแสดงความเห็นอกเห็นใจแล้วก็สงสารเด็กผู้หญิงคนนี้น้องอยู่แค่ป
ผู้ชายหรือผู้หญิง เขาจับแล้วเขาเอาอะไรตัดลูก แล้วเขาตีหนูไหม
หนึ่งอ่ะแต่ถูกกระทำแบบนี้สภาพจิตใจน้องจะเป็นอย่างไร
ผู้ชายหรือผู้หญิง เขาจับแล้วเขาเอาอะไรตัดลูก
ผมเดี๋ยวมันก็ยาวแต่ว่าจิตใจสิโดนรุ่นพี่อ่ะป
แล้วเขาตีหนูไหม
สี่ มาแกล้งแบบนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เขา สาเหตุที่เขาตัดผมหนูนี่เพราะอะไร
แล้วเขาก็ไปตำหนินะเด็กป สี่ กันเยอะเหมือนกันแต่ว่าเด็กป สี่ อ่ะมันก็คือเด็กอะเนาะ
อืม
อืม
ก็ต้องไปคุยกับน้องว่าเหตุใดถึงไปแกล้งรุ่นน้องแบบนี้ทีมข่าวโทรไปถามเจ้าของร้านเสริมสวยค่ะบอกว่าเนี่ยน้องในคลิปอ่ะเขาเรียนอยู่ป
ผู้ชายหรือผู้หญิง เขาจับแล้วเขาเอาอะไรตัดลูก
หนึ่งตอนนั้นน่ะพักกลางวันไปเข้าห้องน้ำดันไปเจอรุ่นพี่ป สี่ เด็กผู้หญิงเหมือนกันนะสองคน จับน้องแล้วก็ตัดผมน้องกล้อนผมน้องจนแหว่งเลยในห้องน้ำอ่ะ
อืม
แล้วน้องก็ไม่รู้จักนะรุ่นพี่ป สี่ สองคนนี้เป็นใครชื่ออะไรไม่รู้จัก
มาแกล้งน้อง
มาแกล้งไม่เคยเล่นกันด้วย
ครับ
เออก็คิดว่าคงจะทำไปด้วยความซนความคึกคะนองหรือเปล่าคือตัวเองก็พยายามแก้ทรงให้น้องอย่างเต็มที่ที่สุดให้ออกมาดีที่สุดเพราะว่าสงสารเนาะเด็กผู้หญิงเรื่องของทรงผมสำคัญ
ค่ะ
ตอนเด็กๆโดนคุณครูกล้อนผมตัดผม
อืม
สั้นเหนือติ่งหูนี่คือยังแบบอยากจะร้องไห้เลยอะ
ใช่ไหมผู้หญิงก็ต้องรักผมอะนะเด็กอะนะ
แล้วแล้วเด็กผู้หญิงอะเขายังไม่เข้าใจจิตใจว่าเออผู้หญิงผมสั้นก็ได้ไงเด็กผู้หญิงก็คือยังแบบเด็กผู้หญิงต้องผมยาวอะไรแบบเนี้ย
เออ กลายเป็นปมปมเขาอีกนะเนี่ย
น้องอาจจะมีปมในใจอะค่ะก็เลยพยายามที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดก็เป็นห่วงด้วยแล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยเรื่องของการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนฝากไปยังโรงเรียนดูแลเด็กๆให้ดีหน่อย
ครับ
และให้โรงเรียนเป็นที่ปลอดภัยที่สุดของเด็กๆด้วยฟังกันหน่อยค่ะ
ผู้ปกครองเขา พามาแก้ทรงผมก็เลยถามไปว่า จะโดนอะไรมาเขาก็เล่าให้พี่ฟังที่ร้านว่าโดนรุ่นพี่ผู้หญิงสองคนป .สี่
ค่ะ
อ่าโดนจับตัดผมในห้องน้ำโรงเรียนช่วงพักกลางวันอะไรประมาณเนี้ยที่ที่โพสต์นี่พี่คือตอนเด็กเข้าไปพี่ก็สงสัยว่าน้องทำไมถึงโดนมาแบบนี้ก็เลยถามน้องเขา
อืม
ซึ่งน้องตัวเล็กก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรก็ไปเข้าห้องน้ำปกตินะครับ
คือเด็กปหนึ่งอายุเท่าไหร่หกเจ็ดขวบใช่ไหมน้องไม่รู้เรื่องหรอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่ามาทำกับเขาทำไมอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ายังดีอยู่ที่ว่าพี่เขามาตัดผมเฉยๆ
อืม ครับ
ไม่เข้าเนื้อ
อืม
ไม่โดนทำร้ายร่างกายไม่โดนตีนะคะทีนี้ทราบมาว่าโรงเรียนนะคะก็เชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกันและก็ทำพิธีผูกผูกแขนนะคะเรียกขวัญตามประเพณีแบบนี้ค่ะให้ให้น้องอะค่ะที่ที่เป็นผู้เสียหายจ่ายค่าทำขวัญให้น้องด้วยแล้วก็ตักเตือนทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กป
อืมอืม ผูกข้อไม้ข้อมือนะ
สี่ ทั้งสองคนด้วยนะว่าอย่าทำแบบนี้จะคึกคะนองหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่มีสิทธิ์ไปรังแกใคร
อืม
ค่ะ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด